Solta o som.
สวัสดีครับทิกเกอร์ผม
สวัสดีครับพอเล่ครับ
กลับมาพบกับทิกเกอร์กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ในเกม Garena Free Fire นะครับ
แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมทิกเกอร์ก็จะมาทำกิจกรรมละลายเพชร ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เพชรมี
10,000 16,000
1,600อุ้ยเดี๋ยวพูดผิด16,800
16,800นะครับ 16,800ไม่ใช่800นะอันนี้ 16,800
นี่นะครับเป็นตัวละครใหม่ชื่อของเขาชื่อว่าครู
ครูใช่ new
นี่เลย
character นะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับในและตอนนี้เข้ามาอยู่ในกล่อง Lucky Royale ด้วยนะครับความสามารถพิเศษครับ
skill ตัวละครของเขา
ก็คือเขาสามารถระบุตำแหน่งนะครับระบุตำแหน่งของคู่ต่อสู้ได้นะครับอ่ะไม่รอช้าครับ
อย่ารีรอครับผมรีบส่งกันเลยครับ
มีของใหม่มาเราก็ต้องมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันมาลุ้นกันครับว่า 16,000 เพชรของเราจะหมดไปสักเท่าไหร่
จะหมด ละลายเพชรไปกี่เพชร
อ่ะมากล่องแรกครับมา
ไม่พูดเยอะเจ็บคอโอ้โหรู้สีเลยว่าได้อะ ไม่ได้เลย <laughs> อ้าว
เอ้าเอ้ย อย่าบอกนะได้เลยโอ้จบเลย
ได้เลย
อันนี้คือใครเอ่ยแคโรลีนปะ
<laughs> แคโรลีน
โอเค
มาปิ้ง
10 กล่องครับโอ้โห
โอ้โห เกลือจัด
อ่ะมาลุ้นทีละคนครับปับปับ
ปิ้ง ปิ้ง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 
ปับ ปับ ปับปับได้ไหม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 
โอ้โหได้
จบครับครั้งที่4ครับมาใช่ไหม
นี่เราต้องคลิกรัวๆที่นี่ก่อนแล้วก็กด
สูตรทิกเกอร์ครับทิกเกอร์มีสูตรเปี้ยงมา
โอ้โห ตึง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 เนี่ย
เฮ้ย โอ้โห เกลือจัดๆตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเฮ้ย
อ้าวได้อะไร
ใช่ไหม
โอ้โหได้แคโรลีน
โอ้โห เฮ้ยทำไมซ้ำอะ GM
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
ออกแล้วออกแล้วครับตอนนี้มาแล้ว
เย้เรามาดูกันเล
Mrs. ครูครับ Mrs.
ย
ครูมาแล้ว
นี
ของใหม่ของใหม่มาแล้วมาแล้ว
่ เปิดไปเลยใส่ด้วยใส่ด้วย
และสรุปตอนนี้นะครับเราหมดไปทั้งหมด 1,925 เพชรนะครับซึ่งถือว่าไม่ถึง 2,000 ตัวละครตัวนี้ไม่ถึง
ไม่
2,000 เพชร
คุ้มมากเลยครับ
ใช่ครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราโชคดีหรือเปล่านะ
<laughs> หรือเป็นที่ดวงเรา
ใช่ต้องเรียกว่าอะไรสุดยอดไปเลยได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มในสต็อกอีกหนึ่งคนแล้วครับชอบแว่นนะแว่นเก๋ไก่มากเลย
<laughs> นี่ วันน่ารักนี่เรามาอ่าน
ใช่
skill ตัวละครของเขาดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวถามอีกหน่อยอันนี้เราได้ชุดมาใหม่ด้วยใช่ป่ะได้ทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ทั้งตัวเลย
โอ้สวยครับสวยงามสวยงามอารามชามงามตา
นี่ที่เราได้มาเยอะแยะแต่เป๊กเก่งมาก้
โอ ยเดี๋ยวเอาไปอัพให้หมดเลย
โอ้โหเราได้ใบมา170
อ่ะวันนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยเดี๋ยว
สุดยอดมากครับ
เราต้องเอาชุดนี้ไปโชว์หน่อยเอาไปโชว์ให้โลกเห็น
ไปอวดพี่ๆกันบ้าง
เอาไปอวดหน่อยเรามีตัวละครใหม่แล้วเราก็ต้องไปแว้นโชว์หน่อยไปดูซิว่า ความสามารถพิเศษของครูนะครับมัน
เป็นยังไง
จะครูจริงๆหรือเปล่านะครับมันจะเจ๋งสักแค่ไหนปะเดี๋ยวเราไปชมกัน
นี่ตอนนี้ไม่มีคนใส่ชุดมาเหมือนเราเลยครับตอนนี้เราโหดที่สุดแล้วดูเราติดท็อปหนึ่งด้วย
น้องๆคนไหนอยากไม่ซ้ำใครอยากสวยเท่ไม่ซ้ำใครนะครับนี่ต้องรีบจัดครับดูซะก่อนอันดับหนึ่ง
ครู นี
นี่ฉันคือครู
่
I'm ครูครับ I'm ครู
I am crew
สวยนะบอกเลยแล้ว skill ละครนี่สุดยอด
แบบมันเท่กว่าตัวอื่นแล้วอะเอาจริงๆอะ
ใช่แล้ว ยิ่งอัพยิ่งเท่ครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ของ
เอ๊ะมันเต้นด้วย
Free Fire รีบจัดครับรีบจัดจะได้เท่ไม่ซ้ำใครครับ
เดี๋ยวถ้าใครมีชุดอย่างนี้แล้วมาอวดบ้างเดี๋ยวเรามาใส่กันเป็นแก๊งในทีมเลย
ใช่มาเล่นกับทิกเกอร์ได้นะครับทิกเกอร์ stream ทุกวันนะครับที่เพจทิกเกอร์โชว์นะครับ
ในเพจ
ใช่ stream ในเพจFacebook Fanpage นะครับชื่อว่าทิกเกอร์โชว์พิมพ์ไปเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ มาเล่นกับทิกเกอร์ได้นะครับทุกวัน stream ทุกวันเลยรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะครับสะดวกเวลาไหนก็มาเล่นเวลานั้นได้ครับ
เดี๋ยวเราจะลองมาโอ้โหเสียชีวิตกันรัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันนะครับว่า skill ครูช่วยอะไรได้มั่งไปเลย
สถานที่ยอดฮิตครับ
ดูคนลงนะครับโอ้โห 3 คน
ดู
<laughs> จะไปได้ โอเค นี่นะครับเราเปิดครูไปเลย ปิ้งโอเคเนี่ยครับบนแผนที่เราเห็นตัวเขาแล้วครับ เขาวิ่งไปข้างหน้านะครับเราเห็นจุดเขาแล้ว อุ้ยเขาเป็น M82B นะครับ แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ดันครับอย่ารอจังหวะนี้ ปังปังปังเรียบร้อยแตกหนึ่งช่วยพี่ช่วย
สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับถือว่าเป็นการบอกพิกัดของคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเลยนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทิกเกอร์และพ่อโอเล่ด้วยนะครับตอนนี้เช็คตัวว่าบ้านนี้มีคนหรือเปล่านี่
เช็คตัว ไม่มีครับ
ตอนนี้ปลอดภัยนะครับเช็คตัวเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านปลอดภัย
ขึ้นได้ครับผม
ตรงจุดนี้เป็นจุดอันตรายนะครับที่มีคนชอบแอบที่มุมตึกตรงนี้ด้วยตรงนี้
นี่นะครับ ชอบแอบกระโดดยิงยุงนี่นะครับ
ใช่พอใครวิ่งเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวโดนชาร์จตายแน่นอนน็อกดาวน์เลย
คือ
โอ้ไม่ทันแล้ว
นี
เอาเกื
่
อบสุดทางเกือบสุดทาง น้องๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับอยากให้ทิกเกอร์แบก rank เข้ามาเล่นกับพวกเราได้นะครับที่เพจทิกเกอร์โชว์นะครับ น้องทิกเกอร์ทำการ stream ทุกวันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทิกเกอร์ลองใช้ skin สุ่มนะครับว่ามันจะสามารถ สำรวจนะครับสำรวจหาคู่ต่อสู้เราณระยะเวลานานสักเท่าไหร่นะครับ
ไปกด
กดครับ1 ครั้งครับ2 ครั้ง3 ครั้งครับ
1 2 3 4 ครั้ง
4ครั้ง
อ่ะ4 ครั้งนะครับ
4 ครั้งครับมันจะกระพริบทั้งหมด4ครั้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็หาพิกัดของคู่ต่อสู้นะครับ
ได้แค่4 ครั้งเท่านั้นนะครับ
มันจะกระพริบทั้งหมด4ครั้งไปครับได้เวลาเดินทางแล้วครับ หลังจากที่เราทำการ
ก่อนที่เราจะออกเดินทางเรากด skill ก่อนนะครับ
กด skill หนึ่งครั้งครับก่อนที่เรา
ปิ๊บ
จะเดินทาง
ปึ๊บ
เช็คตำแหน่งครับเช็คตำแหน่งหมู่บ้านลองคิดดูถ้าเพื่อนเราทั้งทีมนะครับมี
ปึ๊บอุ้ย
skin ตัวละครอันนี้เข้ามาในทีมทั้งหมดนะครับ นี่มันก็จะคล้ายกับ UAV ตอนนี้ครับ
ปิ้ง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 ร้านเขาไป
ใส่รัดใส่รัดใส่รัด
ปิ้งปิ้งปิ้ง ขอเก็บ2ตัวได้ไหมอ่ะ เปิด skill ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
มีตัวตอนนี้เราเจอตัวแล้วนะครับตำแหน่งระบุมาแล้วนะครับอยู่ที่บ้านนี้มี1ตัวนะครับ
ได้ยินเสียงเท้าแล้วครับตอนนี้
มันจะทำให้เราเล่นได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ
ถ้าเราลงกดบนนี้เราคือแย่เลย
1-1แล้วอ่ะ มันเจ็บจัดเจ็บจัดเลย
เราจองตำแหน่งก่อนอะ
ขึ้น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 ทิกเกอร์ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เราจองตำแหน่งก่อน ตำแหน่งเราอยู่ตรงนี้ นี่ที่เราเลย
มันพันยาเยอะไงทิกเกอร์ถ้าอย่างนี้มันพันยาเยอะ เล่นเลย ยังไงไอวอลดันไว้ เจาะเลยทิกเกอร์เจาะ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  ต้องเลือกเล่นแล้วทิกเกอร์ขยับขยับแล้วถอยขยับแล้วถอยดี ขึ้นทิกเกอร์ขึ้นขึ้นขึ้นวนข้างนี้ ขึ้นข้างนี้ ขึ้นทางข้างบนทิกเกอร์ขึ้นบนมันดักมานี่แล้วมานี่แล้วจบ
นี่ เย้
สวยงาม จบสวยครับเกมนี้จบสวยตัวละครใหม่พานำชัยครับ
ตอนนี้เข้มแข็งครับเล่นดีครับผม
ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับน้องๆใคร
ที่เอาไว้เล่นเดินหรือเล่นชาร์จเล่นแคมป์ก็ได้ครับ
ใช่มันเรียกว่าเป็น skin ตัวละครที่อเนกประสงค์ที่น้องๆจะต้องมีนะครับ ถือว่าสุดยอดครับตัวนี้
สุดยอดมากครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับฝากกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทิกเกอร์โชว์ด้วยทั้งทิกเกอร์และก็พ่อโอเล่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ